สวัสดีครับ วันนี้เจอกับเชฟฟี่อีกแล้ว วันนี้ Cheffy ไปเที่ยวที่ห้างไปซื้อไข่มานะ เรามาดูการต้มไข่แบบฝรั่งกัน ต้มยังไง soft boiled egg medium boiled egg hard boiled egg อ่ะตามมาดู พอต้มน้ำให้เดือดนะ เชฟฟี่ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะเพื่อให้ไข่มันรัด ให้มันต้มแล้วแกะเปลือกง่ายนะ อ่า เรามาดูการเลือกไข่ เลือกไข่เลือกฟองที่มันไม่แตกนะอ่าเชฟฟี่ใส่ตะกร้า โอเค เสร็จแล้วตามมา น้ำเดือดใส่เกลือ ใส่ไข่ลงไป แล้วเราก็เริ่มจับเวลาได้เลยนะเอออันแรกเป็น soft boiled egg สองนาทีนะครับ เราก็ใช้กระบวยเนี่ย ตักออก อืม ตักขึ้นมาแล้วก็ไปใส่น้ำกับน้ำแข็งพักไว้ ประมาณสองนาทีเราก็จะเอาไข่ตัวนี้ออกจากน้ำเย็นได้นะเออพอสามนาทีเราก็ตักออก
อืมตักออกไปใส่น้ำเย็นที่มีน้ำแข็งไว้นะครับ อืม ตัวห้านาทีอ่าตัวหกนาทีตัวหกนาทีนะครับตัวหกนาทีก็เหมือนกันตัวเจ็ดนาทีตัวเจ็ดนาทีก็เหมือนกันนะครับตัวแปดนาทีนะครับตัวแปดนาทีก็
อ่าแล้วก็มาถึงฟองสุดท้ายเป็น hard boiled egg สิบสองนาทีอ่าเราก็มาใส่น้ำแข็งพักไว้ โอเค แล้วเราไปดูนะครับว่า การปอกไข่จะเป็นยังไง เราถึงเวลาปอกไข่กันแล้ว เห็นฟองไข่ นี่คือสองนาทีเป็น soft boiled egg เป็นไข่ลวก โอ้ สามนาที อืมสามนาทีก็ยังเป็น soft boiled egg อยู่นะ อืม นี่นะสามนาทีก็จะเป็นดึงดึงห้านาทีนะ ห้านาทีก็ยังเป็น soft boiled egg อยู่นะ ยังดึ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 งอยู่นะ หกนาทีมันก็ยังเป็น soft boiled egg อยู่นะ อืม เจ็ดนาทีมาดูที่เจ็ดนาทีครับ เริ่มแข็งขึ้นมานิดนึงแล้วนะ อืม ปอกง่ายเจ็ดนาทีนี้จะปอกง่าย แต่ข้างในก็ยังดึงเนี่ยยังดึงดึงอยู่นะ ยังดึงดึงอยู่นิดนึงแต่นาทีนี้ก็จะเรียกว่า medium medium boiled egg คือสุก แต่ว่าสุกไม่หมด อืมดูซิแปดนาทีจะสุกขนาดไหนสุกไม่หมด จะเหมือนที่เชฟฟี่ว่าไหม ยังนิ่ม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 เอนี่แปดนาทีใช่สิบสองนาที hard boiled egg คือไข่สุก มาดูซิอันนี้จะแข็ง แข็งกว่าปกตินะอืมสิบสองนาทีนี่ก็คือเหมือนไข่สุกบ้านเรากดไม่ลงแล้วกดไม่ลงแล้วเราจะมาผ่าดูข้างในกันครับเรามาดูความแตกต่างของไข่นะครับดูสองนาทีนะจะเป็นไข่ลวก มีน้ำเยิ้มๆแต่ไข่ขาวสุกแล้วนะไข่แดงยังเป็นก้อนนิ่มอยู่โอเค สามนาที ตัวสามนาทีเนี่ยไข่ขาวจะเริ่มแข็งหมดแล้วไม่มีน้ำเยิ้มๆแล้ว ไข่แดงจะเหมือนอองเซนนะไข่แดงเป็นก้อนๆแล้วอันนี้ก็อร่อยก็อยู่ในตระกูลไข่ลวกเป็น soft boiled egg เหมือนกัน อ่าเรามาดูที่ห้านาที โอเค มาดู ห้า นาทีก็จะยุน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  อืม ยังไม่ถึงยางมะตูมเท่าไหร่นะ นี่เยิ้ม ว้าว น่ากินมาก อืม นี่คือ หก นาที หก นาทีนี่ก็ยุนยุนนะครับ อืม หก นาทีก็ยุนยุน ไหนลองดู ว้าว นี่เห็นไหม ขอบไข่แดงเริ่มสุกแล้ว ไข่ขาวสุกหมดเลย แต่ไข่แดงมีขอบขอบเนี่ยเริ่มสุกข้างในยังเหลวอยู่ ต่างจาก ห้า นาทีนะ ดู เจ็ด นาทีนะยังยุนยุน บ้านเราตัวเนี้ยจะเรียกว่าไข่ยางมะตูมเลยแหละ เจ็ด นาที มันจะ perfect มาก มันจะตัดแข็งๆข้างในนิดนึง นี่เลย ว้าว จะเยิ้มแค่จุดตรงกลางเห็นไหม ด้านข้างจะสุกเข้าไปประมาณครึ่งนึง นี่แหละคือ เจ็ด นาที อ่า ตอนนี้มาดู แปด นาทีนะครับ แปด นาทีจะเป็น medium egg อ่า จะเป็นสุกกลางตามภาษาฝรั่งเขา ดูสิ นี่เลย ว้าว ดูตัวนี้ไข่มันจะสุกถึงข้างในแล้ว เออ จริงๆมันจะมีไตอยู่นิดนึงตรงนี้ครับ ที่ยังไม่สุกแค่นั้นเอง เนี่ยคือ medium boiled egg โอเค อันสุดท้ายตอนนี้มาดูไข่สุกสิ เป็น well done egg เป็น hard boiled egg เป็นยังไง นี่ดูข้างใน โอ้ นี่สุกหมดเลยเห็นไหม ต่างจาก แปด นาทีนะ แปด นาที จะมีสีส้มๆที่ยังไม่สุกอยู่ตรงกลางนะ เหมือนไข่เค็มอ่ะ อืม นี่แหละ ต้มไข่ง่ายไหม ชอบแบบไหน จัดไป การต้มไข่ ต้มง่ายไหม เออ เราจะมีตั้งแต่ soft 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 แล้วก็มาถึงไข่ยางมะตูม มาถึง medium แล้วก็มาถึง hard boiled egg เออ ขอให้ทุกคนลองทำตามดูนะครับ นี่แหละที่สากลเขาแยกกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ